มีพ่อค้าหัวใสนะครับเอาของที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยไปขึ้น eBay ใน eBay เนี่ยมันก็คือเว็บของการประมูลก็ปั่นราคากันนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็เลยจนกลายเป็นว่ามีคนมารับซื้อ3ใบแสนนั่นแหละ โอ้ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของ หมวกกันดั้มนะครับทำไมมันถึงแพง <laughs> ที่มันเป็นข่าวกันนะ มันมีสาเหตุมีอะไรยังไงนะครับ หมวก ลิโบล่า X Gundam นะฮะ ที่มันเป็นกระแสดราม่ากันนะ ทำไมมันถึงดราม่ากันนะครับมันดราม่ากันทำไมนะฮะ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องนี้กันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะว่า สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ บางส่วนมันก็ มาจากข้อมูลที่เป็นจริงและก็บางส่วนก็มาจาก ความคิดเห็นส่วนตัวผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสงสัย อะไรยังไงก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ด้วยนะครับนะเดี๋ยวบอกกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว นะครับ โหเดี๋ยววันนี้จะลุยโคลนด้วยแล้วก็ <laughs> มาเล่าอะไรแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังด้วยนะครับ ก็อย่างที่เป็นโอ้ ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าสาเหตุมันคืออะไรยังไงนะครับ ก็คือหมวกลิโบล่าเนี่ยได้ผลิตหมวก ชื่อรุ่นว่า X Gundam นะครับซึ่งมันก็จะมีลายกราฟิก รถกันดั้มรถไม่ใช่ <laughs> หุ่นกันดั้มนะครับทั้งหมด3ลายนะครับก็จะมีสีม่วงสีขาวแล้วก็ สีแดงนะครับ สามลายนะครับก็ปกติก็ขายในราคา 3,500 บาทนะครับ ถามว่าแพงไหมก็แพงเพราะว่าปกติหมวกรุ่นนี้จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะฮะเขาก็บวกค่ากราฟิกขึ้นไปอีก 1,000 นะครับ แต่ว่ามันก็มีจำนวนจำกัดนะเขาผลิตแค่ 2,400 ใบเท่านั้นนะครับ ทีนี้ กระแส ที่มันเป็นประเด็นกันก็คือว่าเขาจะเปิดรับจองใช่ไหมเปิดรับจองแล้วทีนี้พอเขาปิดรับจองเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็มีคนไป ประกาศตามหานะครับ3ใบแสน ฟังไม่ผิดนะครับ <laughs> หมวกจากใบละ 3,500 เนาะถ้าเกิด3ใบมันก็ 10,500 ใช่ไหม 10,500 รับซื้อนะครับเป็น 100,000 บาทถ้วนนะครับก็คือกำไรขึ้นมาเลย10 เท่านะครับ โอ้ควายอยู่ใน อยู่ในคอก รับซื้อเลยนะครับ100,000นะครับทีนี้ก็เลยโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าเฮ้ยมันอะไรต้องขนาดนั้นเลยเหรอบางกระแสนะครับก็บอกว่ามันเป็นการปั่นราคาที่น่าเกลียดมากนะครับซึ่งความเห็นส่วนตัวผมก็มองอย่างนั้นแหละมันเยอะเกินไปมันน่าเกลียดเกินไปนะครับแต่ว่ามันก็มีเหตุผลอยู่นะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับบางกระแสเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันก็แค่ริโบล่าจะไปซื้ออะไรแพงขนาดนั้นนะครับถ้าจะ ซื้อใบละเป็นหมื่นทำไมไม่ซื้อยี่ห้อที่มัน ดีกว่าอ่ะพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งริโบล่านี่ก็เป็นหมวกในราคา ปกติของเขาก็คือ 2-3 พันนะครับซึ่งราคานี้ก็เป็นราคาที่ดีอยู่แล้วนะ ดีก็คือว่ามันมีคุณภาพมันมีมาตรฐานมีมอก.ก็มีทุกสิ่งอย่างนะครับแล้วก็มีความเป็นริโบล่าเองนะครับก็ไม่ได้ไปคัดลอก ลิขสิทธิ์อะไรของใครมานะครับ ซึ่งมันก็เป็นราคาที่เหมาะสมแล้วก็คุณภาพที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่แพงกว่านี้ก็คือดีกว่านี้ ผมพูดแบบนี้ละกันเนาะ ริโบล่าเป็นแบรนด์ที่ดีนะครับแต่ว่า รุ่นที่มันแพงกว่านี้ก็คือมันแพงมันก็ดีกว่านี้นะครับนะ ไปทางไหนวะ น่าจะลัดรั้วเลาะรั้วเนาะ หรือเปล่าไม่ใช่นี่ทางนี้ <laughs> ไม่ได้มานานนะครับคนไม่เที่ยวแล้ว ก็เป็นหลงๆ ทีนี้ ถึงไหนแล้ว ทำไมต้องเป็นริโวล่านะครับทำไมไม่เป็นยี่ห้อ ต่างประเทศ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจุดประสงค์ที่กันดั้มเลือกริโวล่าก็คือว่าก็เพราะว่าเขาต้องการจะ ทำลิขสิทธิ์ขายในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกหมวกนะครับเลือกหมวกที่ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับก็คือว่าในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมีริโวล่าใช่ไหมมีเรียวมีอินเด็กนะครับเท่าที่ผมจำได้นะ3ยี่ห้อนี้นะครับ เขาก็ให้ในบริษัทในไทยนี่แหละนะครับเอาไปผลิตแล้วก็ขายนะครับนะขายเป็นลิขสิทธิ์ของแต่ละประเทศถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาก็จะมีอาราอิมีโชเอะใช่ไหม เขา ก็จะเอาของกันดั้มนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีนะ อาราอิลายกันดั้มคิดว่าน่าจะมีนะครับแต่ว่าพอเขาจะมาขายให้คนไทยไงเขาก็เลยต้องใช้แบรนด์ไทยนะครับ แล้วผมคิดว่าถ้าเกิดเขาจะทางกันดั้มเองจะไปขายที่ยุโรปเนาะเขาก็อาจจะไปใช้ของชูเบิร์กไปอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่ทำไมต้องเป็นริโบล่านะครับเพราะว่าเขาอยากมาขายให้คนไทยไง มันก็มีแค่นั้นเองนะครับทีนี้มันก็มีพ่อค้าหัวใสนะครับที่ไปปั่นราคากันนะครับ ผมจะข้ามไปนู่นนะไม่รู้ว่าตัวสันเขื่อนนี่มันแข็งแรงพอไหม โอ้ยไม่ได้หรอกครับ <laughs> มีพ่อค้าหัวใสนะครับเอาของที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ย ไปขึ้น eBay ใน eBay เนี่ยมันก็จะมี ไปได้ปะวะ ไปดีกว่า ฟ้า ใน eBay เนี่ยมันก็คือเว็บของการประมูลเนาะ ประมูลทีนี้ก็สนุกเลยสิครับคนอยากได้เขาก็แบบเท่าไหร่ฉันก็จะซื้อนะฮะฉันก็จะซื้อ ก็ปั่นราคากันนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยจนกลายเป็นว่ามีคนมารับซื้อ3ใบแสนนั่นแหละนะครับ ที่มันแพงเพราะว่าเขาไปขายต่อต่างประเทศอีกรอบหนึ่งนะครับนะ ในต่างประเทศเนี่ยมันไม่แพงนะคือเงินบาทไทยกับเงิน US ดอลลาร์หรืออะไรเนี่ยมันก็ ต่างกันของมันอยู่ ก็แค่นั้นเอง นะครับถามว่าจะมีคนไทยซื้อ3ใบแสนไหมผมว่าไม่มีหรอกนะครับ แต่ว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาไปหวังผลกำไรต่อจากข้างหน้าเองนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เอ้าแล้ว หลายคนก็อาจ จะบอกว่าเฮ้ย มันก็แค่กันดั้ม มันก็แค่กันดั้มจะอะไรกันนักกันหนานะครับ เพราะว่าในสายกันดั้มเนี่ยมันก็จะมีเป็นโมเดลหุ่นเนาะ มาถูกทางเปล่าวะผมว่าผมต้องขึ้นไปถนนใหญ่มันก็มีโมเดลนะครับบางคนเขาก็บอกว่า กันดั้มมันต้องเป็นหุ่นถ้าอะไรที่ไม่ใช่หุ่นไม่ใช่กันดั้มนะครับก็มีนะ สายกันดั้มบางท่านก็พูดอย่างนั้นนะครับ ส่วนบางคนนะครับบางคนก็ไม่สนครับอะไรเป็นกันดั้มก็ดินสอปากกาฉันก็ซื้อนะครับที่ไม่เกี่ยวกับหุ่นเกี่ยวกับอะไรก็ซื้อนะครับ ก็นานาจิตตังนะครับนานา